ปัจจุบันโควิด สิบเก้า ได้สร้างความกังวลและหวาดกลัวให้กับประชาชนจำนวนมาก ซึ่งเป็นความกังวลและหวาดกลัวเกี่ยวกับการได้รับเชื้อไวรัสจากทางใดทางหนึ่ง มักแสดงให้เห็นผ่านพฤติกรรมและอาการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการกักตุนสินค้า การสูญเสียความสามารถในการดำเนินชีวิตได้ตามปกติ บางคนโกรธ หงุดหงิด หรือมีปัญหาการนอน ดังนั้นการช่วยบรรเทาความกังวล ความทุกข์ใจ ผ่อนคลายอารมณ์ และเพิ่มความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดให้กับประชาชน จึงมีความจำเป็นเร่งด่วน การปฐมพยาบาลทางใจ Psychological First Aid หรือ พี เอฟ เอ คืออะไร การปฐมพยาบาลทางใจ คือการดูแลจิตใจที่มุ่งเน้นการบรรเทาความทุกข์และไม่สบายใจ ในขณะที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์วิกฤต การปฐมพยาบาลทางใจจึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการช่วยให้ประชาชนลดความกังวล และส่งเสริมให้สามารถรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดที่เหมาะสมยิ่งขึ้น โดยหลักการพื้นฐานของการปฐมพยาบาลทางใจ คือการดูแลช่วยเหลือผู้ที่มีความทุกข์และแสดงออกด้วยความเห็นอกเห็นใจ ให้ความสนใจกับท่าทางที่แสดงออก การฟังด้วยความตั้งใจ รวมถึงการให้ความช่วยเหลือตามที่จำเป็น เพื่อให้ประชาชนรู้สึกปลอดภัย ผ่อนคลายและมีความหวังต่อไป ทั้งนี้ในสถานการณ์การแพร่ระบาด กระทบกับการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมอย่างมาก บางคนต้องแยกตัวหรือกักตัวเอง การเว้นระยะห่างที่เหมาะสมจึงมีความสำคัญอย่างมาก เพื่อหลีกเลี่ยงการแพร่ระบาดของไวรัส ดังนั้น การปฐมพยาบาลทางใจจึงเป็นการพูดคุยระหว่างผู้ให้ความช่วยเหลือ กับผู้ที่ได้รับผลกระทบผ่านการโทรศัพท์ วิดีโอคอล หรือทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ยกเว้นผู้ช่วยเหลือด่านหน้าที่จำเป็นต้องเจอกับประชาชนโดยตรง ใครบ้างที่ต้องได้รับการช่วยเหลือ บุคคลที่กักตัวอยู่ในบ้าน หรือในสถานที่ที่รัฐจัดให้ ประชาชนทั่วไปที่อาจโทรเข้ามาขอข้อมูล และขอความช่วยเหลือ บุคลากรสาธารณสุข และผู้ที่มีหน้าที่ดูแลผู้ป่วย ผู้ที่หายป่วยจากโควิด สิบเก้า ครอบครัวหรือเพื่อนของผู้เสียชีวิต ผู้ที่ต้องดูแลเด็กอยู่กับบ้านช่วงโรงเรียนปิด ผู้สูงอายุหรือผู้ที่รู้สึกโดดเดี่ยว ผู้ที่มีปัญหาสุขภาพจิตหรือติดสารเสพติด การปฐมพยาบาลทางใจในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สามารถใช้หลัก สาม แอล Look Listen Link หรือ สาม ส สอดส่องมองหา ใส่ใจรับฟัง ส่งต่อเชื่อมโยง หนึ่ง Look สอดส่อง มองหา หมายถึงการประเมินสถานการณ์ความเสี่ยง รวมถึงความจำเป็นในการช่วยเหลือ เพื่อให้สามารถวางแผนการช่วยเหลือ โดยพิจารณาจาก หนึ่ง สภาวะอารมณ์ และความกังวลที่จำเป็นต้องช่วยเหลือในขณะนั้น เช่น กำลังกังวลอย่างรุนแรง หรือกลัวในการสูญเสียชีวิต เป็นต้น สอง สถานการณ์ของผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ เช่น เป็นคนที่กำลังกักตัว หรือเป็นญาติหรือครอบครัวของผู้ป่วย เป็นประชาชนทั่วไป หรือผู้ป่วยที่รักษาหายแล้ว สาม การประเมินความเสี่ยงของผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ เช่น อาจอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือติดเชื้อไวรัสแบบไม่คาดคิด สอง Listen ใส่ใจรับฟัง หมายถึง การพูดคุยสนทนา รับฟังเพื่อให้ความช่วยเหลืออย่างเหมาะสม และอย่าลืมการเว้นระยะห่างที่เหมาะสม หรือสื่อสารด้วยการโทรศัพท์ โดยมีหลักการดังนี้ หนึ่ง เริ่มต้นพูดคุยด้วยการแนะนำตนเอง สอง ให้ความสนใจและรับฟังด้วยความตั้งใจ สาม ยอมรับในความรู้สึกของผู้พูด สี่ ช่วยบรรเทาความทุกข์ใจ ห้า ถามเกี่ยวกับความต้องการและความกังวล หก ช่วยหาวิธีแก้ปัญหา โดยเทคนิคสำคัญของการใส่ใจรับฟังคือ หนึ่ง พูดช้าๆ ชัดๆ ด้วยน้ำเสียงที่สงบและอบอุ่น สอง แสดงออกถึงความเห็นอกเห็นใจ เช่น ฉันเข้าใจความกังวลของคุณในตอนนี้ หรือ ฉันรับรู้ในความกังวลของคุณ และยินดีที่จะช่วยเหลือคุณ เป็นต้น สาม ถามถึงความกังวล และความต้องการการช่วยเหลือจากผู้ที่เราช่วยเหลือ สี่ ลดความกังวลด้วยเทคนิคการฝึกหายใจหรือผ่อนคลาย หรือแนะนำวิธีผ่อนคลายความเครียดอื่นๆ สาม Link ส่งต่อเชื่อมโยง หมายถึง การช่วยให้ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง สามารถติดต่อคนที่รักหรือการสนับสนุนทางสังคม และเข้าถึงบริการอื่นๆที่จำเป็นได้ ทั้งนี้อาการที่ควรส่งต่อเพื่อให้ได้รับการดูแลทางจิตใจ ได้แก่ นอนไม่หลับในสัปดาห์ที่ผ่านมา และมีอาการสับสน งุนงง รู้สึกทุกข์ใจอย่างมาก จนไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ หรือไม่สามารถดูแลตัวเองได้ สูญเสียการควบคุมตัวเอง มีแนวโน้มจะทำร้ายตัวเองหรือผู้อื่น เริ่มใช้ยาเสพติดหรือดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป มีความผิดปกติทางจิต หรือเคยรับประทานยารักษาอาการทางจิตมาก่อน ผู้ที่มีปัญหาเจ็บป่วยเรื้อรัง และต้องการความช่วยเหลือ แสดงอาการทางจิตที่รุนแรง กำลังประสบกับการใช้ความรุนแรง หรือถูกล่วงละเมิดทางเพศ สิ่งที่ควรทำขณะให้การปฐมพยาบาลทางใจ หนึ่ง ฟังให้มากกว่าพูด เพื่อให้เข้าใจความกังวลของผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ สอง ถามด้วยความสุภาพ สาม ใช้คำถามปลายเปิด ได้แก่ เมื่อไหร่ ที่ไหน อะไร อย่างไร สี่ รับรู้ความรู้สึกและความเข้าใจต่อสถานการณ์การแพร่ระบาด ห้า ตอบสนองด้วยอารมณ์ปกติ หก สร้างความเชื่อมั่นให้เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง เจ็ด ให้ข้อมูลที่ถูกต้อง หาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากกรมควบคุมโรคและกรมสุขภาพจิต แปด อดทนและแสดงออกด้วยความสงบ เก้า เปิดโอกาสให้ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือได้ระบายความรู้สึก สิบ รับฟังทางเลือกและช่วยให้สามารถตัดสินใจได้ด้วยตนเอง สิบเอ็ด ต้องมั่นใจว่าคำแนะนำเป็นวิธีที่มีความปลอดภัย ไม่อันตราย สิ่งที่ไม่ควรทำ หนึ่ง กดดันให้พูด ทั้งๆที่ไม่ได้อยากพูด สอง ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ สาม ตัดสินคนอื่น สี่ ใช้ศัพท์เทคนิคที่เข้าใจยาก ห้า พูดคุยเกี่ยวกับตัวเองหรือปัญหาของตัวเอง หก ให้คำสัญญาหรือรับรองแก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ เจ็ด นำเรื่องที่คุยไปบอกผู้อื่น แปด ใช้ประโยชน์จากความลับหรือเรื่องราวที่ได้ฟังจากผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ